ไปไหมพี่ เอางี้พี่ฮังเลสมมติว่าผมถาม
ฮะ
พี่ฮังเล
ว่า
สมมติถ้าผมแบบคุยกับสาวคนหนึ่งในเกมเนี้ย
อืม
แล้วผมชอบเขา โอ ซี แต่ผมไม่กล้าพูดอะพี่ บอกเขาดีไหม
เอาแล้วเองได้เช็คหรือยังล่ะว่าเขาไม่ โอ ซี หรือเปล่า
ก็เช็คอยู่นะเช็คบ่อยจะตาย
ใช่เหรอ
ใช่ทักไปด้วย
หนูไปชอบใครลูก ไม่เห็นบอกมาเลย
เอ้า
อ๋อ
อันนี้มัน <laughs> เดี๋ยวนะไม่เป็นแม่ชิมเหรอ
ใช่ค่ะพี่ฮัง
โห
อืมคุณแม่ครับอันนี้เป็นพี่ฮังครับพี่ฮังเป็น เป็นพี่ พี่เป็น
ครับ
แม่
ดูแลดูแลรู้จักพี่
สิริ
ไม่แล้วประเด็นคือฉันต้องเรียกเขาว่าอะไรนี่
ฮังอยู่ เรียกตามปกติเลยพี่ฮัง
เรียกแม่ชิมอะ
โอ้โหเรียกมินเหมือนเดิมเหอะพี่ ยังเรียกพี่ว่าพี่อยู่เลย ข้ามสะพานเลยเหรอทีมหนูเอาเวอร์จัดอะ
อ๋อ ไม่เราเราเราเขาชอบเองปะที่เองถามเนี่ย
อุ๊ยอันนี้ตอบยากจังโอชา
เออแล้วเขาชอบมึงไหม
เออ
ก็ถ้า
ไม่ลักษณะท่าทางที่เขาคุยกับเองอะ
ก็กูอยากแกอ๋อ ก็ตื้อๆตันๆนะก็ดูแบบเชชาแต่ก็ยังแบบ ยังยังอยากชอบเขาอยู่นะ
ไม่เฉยชาแล้วเองจะยิ้มทำไมแสดงว่าเขาต้องทำอะไรให้เองแบบ ให้เองรู้สึกว่าอันนี้ดิ
ก็ ยิ้มอายไง
ไม่ก็แสดงว่าเขาก็ต้องทำอะไรให้เองรู้สึกไง
เขาชอบเขาชอบเมินพวกเมินคำถามอะไรแบบเนี้ย
เอาละเองที่เองถามไปมันถามแนวไหนล่ะเขาถึงเมิน
เขาอาจจะไม่ว่างหรือเปล่า
เออ
ถามแนวไหนเหรอ
ใช
อื่ม ถามแนว โอชา
ส่วนใหญ่มึงจะถามว่าแบบ ไอ้นี่กี่โมงปะใช่ไหม จะไป ใช่ไหม วันนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแล้วทำตอบอ่ะ
อะไรนะ
แล้วทำไมถึงไม่ตอบอ่ะ
ไม่รู้เขาไม่ว่าง เอ้ยเขาไม่ว่างหรือเปล่า
เอ๊ะ
เอาอย่างนี้เขาเคย
เรื่องของใคร
เขาเคยตอบเองหรือเปล่าเหอะอะ
เขาเคยตอบไหมโอชา
ใช่เขาเคยตอบปะ
ไม่รู้มึงก็ต้องตอบสิว่าเขาเคยไหม
อืมก็ตอบตอบปัดปัดตอบตอบปัดปัดอยู่อย่างเงี้ย
กูก็ไม่รู้ เหมือนแบบตอบลมๆแรงๆอ่ะเหรอ
อืมก็คุย
มันไม่มันไม่มีหรอก
คุยไม่ถึงคุยไม่ถึงอาทิตย์อ่ะมันไม่เอาข้างในเลยอ่ะมันจะเอาข้างนอกเลยอ่ะ
แต่มันน้อยมากเลยนะที่จะตอบปัดปัดลมๆแรงๆอ่ะถ้าตอบก็แสดงว่านิดนึงแล้วปะ
มันเหมือนแบบพวกไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้วมัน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 ต้องการอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ใช่เหรอ
บึ้นบึ้นบึ้น แล้วหนูก็ลองหนูก็ลองถามเขาตรงๆสิลูก
ก็บอกก็พยายาม
เออไม่แต่
แต่ผู้หญิงเขาไม่
บอกตัวเอง
แต่
ชอบไปถามตรงๆ
อยู่
แต่ถ้าถามตรงๆมันก็ต้องกลัวผิดหวังปะถูกปะถ้าได้คำตอบกลับมาไม่ดีอ่ะ
เนาะพี่พี่ฮังเนาะ จริง
ไอทีมอาจจะแบบถามไปเลยเพื่อแบบให้รู้ทีเดียว แบบไม่ผิดหวังตั้งแต่แรก
ก็ไม่จริงๆเราก็ถามเลยก็ได้เนาะอ่าพี่ฮังลงดีกว่าไปพี่
เออ
เดี๋ยวเรารอเขาถาม
ฮะ
ถามเลยถามเลยเต็มที่
เสร็จก่อน ได้ไหมได้ไหมสรุปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะหนูโทรเป็นไงบ้างอะลูก
ก็โอชาอยากโอซี
เอ๊ะ เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
นายน่าจะนายนะ
เดี๋ยวเอ๊ะกลับกลับก่อนลูกกลับก่อนพ่อมึงโดดลงไปแล้วน่ะ
ข้างล่างนู่นน่ะ
โอ้ ไตลูกไต
แต่เดี๋ยวนะแต่มินมินมัน ไม่เป็นไรที่นี่ไม่รู้โอเคเงียบไว้ คนละที่กันคนนู้น อุ้ย แต่บาง
ทำไมไม่คาดเข็มขัด คาดเข็มขัดด้วยสิ
เออ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ในทีมเองรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นห่วงเองปะ
เออแต่เขาแบบ
อืม เหมือนห่วงใยนะ
แต่ตอนนี้ ตอนนี้ผมยิ้มจนปวดแก้มไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่เหมือนเขาบางทีเขาแบบดูเป็นห่วงเองไงไม่รู้เลยว่ะไอทิม
เมื่อกี้แค่ตกรถยังยังเป็นห่วงอ่ะผมว่าก็อาจจะมีแบ่งใจให้เล็กน้อยอ่ะปันใจอ่ะ
เอออย่างไวอ่ะ <laughs> ทีมมันเข้าไม่ได้ <laughs>
และนานๆทีจะมีความรู้สึกแบบนี้ให้ใครทุกคนด้วย
อืม
ไม่ค่อยด้วยปกติแบบนั่ง
จริงแต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีถูกปะล่ะ
นั่งเม้มนั่งเก๊กด้วย ใช่
อืมอย่างน้อยก็ทำให้ยิ้มได้อะอีกทีอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
มาครับคุณคุณนี้พี่ฮังลงไอ้ชา นี่ครับมา
ชาเป็นอะไรอ่ะไม่ไม่จุดหรือเปล่าไม่ได้ยินเสียงชามันสักพักแล้วนะ
อ๋อ พอดีนั่งปิดปากอยู่มั้งครับ
ฮะ
ยิ้มไม่หุบเลย
อืม
ไม่ใช่เขินนะฟันเหยิน
<laughs> ไม่เมื่อกี้ตกรถแล้วเจ็บหรือเปล่า
ไม่เข้าเหรอ เป็นไรหรือเปล่าเสียงเหมือนร้องไห้
เมื่อกี้ตกรถเขาอาจจะเจ็บหรือเปล่ามินมิน
เดี๋ยวเป่าให้นะ
โห โอ้ บางทีแค่เป่าก็น่าจะทำให้ยิ้มแก้มปิอะ ไม่ค่ะไปคุยกับไอทิมน่ะ <laughs>
สรุปโอชาโอซีได้ไหม
ฮะ
แต่พี่รู้สึกว่าเอ๊ะเลยนะ
ใช่ครับ คือผมตอบคำถาม ที่คุณเคยถามอะครับ
ถามว่า คำถามไหนครับ
เธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก
คำถามไหน
ที่ ที่เคยถามว่า
เธอเขา
อยากเป็นคนที่ถูกชอบไหมครับ
จะ ทักไม่ต้องทักเขาก็ทัก อุ้ยเขาบอกรักกันว่ะ
ทำไมอยากเป็นคนที่มินชอบเหรอ
แป๊บนึงนะผมปิดกล้องแป๊บนึงนะพี่ฮังผมเขินไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอเคเองปิดเลยปิดเลย
ใช่ครับเพราะว่า ผม กลัวครับ
กลัวอะไรอ่ะ
กลัว กลัวเสียใจครับ ก็เลยคิดว่ามัน
ดังมากลูกดังมากดังโคตร
ดีใจหรือเปล่า ที่เราได้พบกัน ต่อเติมความสัมพันธ์ที่หาย
ก็กลัว ที่จะต้องเสียใจฝ่ายเดียวครับก็เลย อยาก เป็นคนที่โดนชอบบ้างครับ
ต้องพูดบางยังไงดีอะ
อาตมารักโยมเดีย
ไม่รู้ไม่รู้ต้องพูดว่าอะไรแต่ว่า ถ้าแบบ เวลาที่เราอยากให้ใครสักคนมาชอบเราเราก็ต้องทำให้เขาชอบเราปะ
ครับ
คือเขาต้องเขาต้องไอทีม ไอทีมเองต้องมีการกระทำให้เขาเห็น
อยากให้มินชอบก็ต้องทำให้มินชอบดิถูกไหม
อะไรนะครับ
อยากให้มินชอบก็ต้องทำให้มินชอบดิ อยู่ดีๆจะให้ชอบกันเลยเหรอ เราเพิ่งเจอกันแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
พี่ พี่ฮังแต่ผมไปอ่านกระทู้มาเขาบอกว่าคนไหนที่รู้สึกแบบไหนแล้วพูดไปแบบนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นคนที่จริงใจนะพี่
เออ เอออันนี้ก็ถูกว่ะ
อืมก็เหมือนเขาแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าสิ่งที่เขาต้องการมันเป็นแบบไหนแล้วก็ มันจะได้ชัดเจนทั้งกันและกันไง
วิธีการทำแท้งหลังคลอด
อุ๊ย อุ๊ยแปลว่าได้จุ่มแล้วนะ
อุ๊ย ไม่แต่บางแต่บางทีที่เองอ่านมามันอาจจะแบบว่า ตรงกันข้ามกับอีกหนังสือเล่มหนึ่งปะ อีกเล่มหนึ่งเขาอาจจะต้องการที่แบบเห็นการกระทำอะไรบางอย่างก่อนอะ เพราะเขาอาจจะรู้สึกไม่ชัดเจนหรือเปล่า
เออเล่มนี้น่าอ่าน เล่มนี้น่าอ่านเล่มนี้น่าอ่าน
แต่สุดท้ายอ่ะเราก็ต้องโยนหินถามทางหรือเปล่าพี่
แต่
อืม
ว่าเขา
น้ำมันหยดลงหินทุกวันหรือเปล่าทิม
มันก็แล้วแต่โอกาส
เว้ยแต่พี่ไปเจออีกเล่มหนึ่งนะ ถ้าเกิดแบบเล่มนั้นเขาบอกว่าได้บอกวิธีการอะไรให้แล้วแสดงว่ามันก็แบบน่าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วปะ
ก็อย่างน้อยอยากให้เขาจอยเหมือนกันนี่ถูกไหมอะไรที่มันเท่ากันมันก็ดีหมด
มานี่มา
เฮ้ย เฮ้ยลืม
อาจจะไม่ใช่คนแบบที่ชาคิดก็ได้ เรายังรู้จักกันแค่แป๊บเดียวเองอะ
ผมพอดูคนออกอยู่ ผมก็เลย คิดว่า ระดับนี้ผมรับได้ครับ
ชัวร์นะว่ารับได้
ใช่ครับ
มันมีหลายอย่างที่ต้องบอกเลยครับอันเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะหนึ่งคือเรื่องกฎแก๊งกฎแก๊งมินนะห้ามมีแฟนแต่มีได้ต้องจ่ายสองล้าน
อือฮึ
อ่ะอันนี้ข้ามไปเพราะมันแก้ปัญหาได้ด้วยเงิน ข้อสองเลย มิน แค่แบบนี้มินก็เจ้าชู้เหมือนกันนะ
พอรู้อยู่ครับ
ไหวเหรอ
ได้ครับ ผม ไม่ได้ซีอยู่แล้วก็แค่ ถ้าแบบ ถ้า จะไปหรือว่ามีคนที่ชอบอยู่แล้วก็ บอกตรงๆครับ อย่าปล่อยให้ ผมเป็นควาย
เลิกเจ้าชู้เดี๋ยวสอนให้รู้จักรักแท้โอ้โหอันนี้นิยายนิยายนะเล่มใหม่นะอ่านจัดเลย เลิกเจ้าชู้เดี๋ยวสอนให้รู้จักรักแท้
แล้วตอนนี้คือ อยากให้มันเป็นยังไงคะ
อยากให้
ก็อยากให้ทั้งคนสองคนรู้สึกพอๆกันไง
อย่างน้อยก็ ให้ผม ได้ความชัวร์จากครับว่าแบบ
สวย
ว่า
คุณจะยังไม่ไปคบใครง่ายๆครับ
อ๋อเรื่องไม่คบใครมินไม่คบใครอยู่แล้วค่ะ มินไม่ไปมีใครหรอกหมายถึงว่ามินไม่ มินไม่ได้คบกับใครแน่ๆแหละเพราะว่า มินก็ไม่ได้คุยกับใครแบบจริงจังอะพูดพูดกันตรงๆอะ มินไม่ได้คุยกับใครคนหนึ่งแบบจริงจริงจังๆเลยแล้วมินก็เป็นคนที่ใช้เวลากับคนคนหนึ่งอะเยอะมาก น่าจะรู้แล้วเรื่องที่มินเคยคุยกับใครแล้วแบบเขาสุดท้ายแล้วอะ มันผ่านไปแค่แป๊บเดียวสุดท้ายเขาก็ไม่มีคนอื่น แล้วมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดมินก็เคยเล่าให้ฟังแล้วไม่ใช่หรอมินชอบใครมินก็ชอบผิดหวังอะคือถ้าเกิดได้คุยไปแล้วอะมันต้องใช้เวลาพิสูจน์อะไม่ใช่ว่ามินสามารถตอบได้ตรงนี้เลยอะไม่ได้เล่นตัวนะแต่ว่าเป็นคนแบบนี้จริง
พี่ฮังพูดอะไรหน่อยดีช่วยช่วยโอชาพี่ช่วยโอชาเดี๋ยวเดี๋ยวดิพี่ฮังช่วยโอชาดิ
เฮ้ยหนังสือเล่มนี้มันมันบอกว่า
ว่าอะไรหรอ
ก็คือมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับผมมีเวลาให้กับคุณได้ตลอดชีวิตแหละ
ทีมทีมหนังสือเล่มนี้มันยิ้มยิ้มปะทีม
ก็มีบ้างก็โอชาสามารถเลี้ยงเลี้ยงคุณแม่ได้ทั้งชีวิตเลยครับแต่ว่าคุณแม่ต้องตายพรุ่งนี้นะ
ฮะมันสั้นจังอะชัวร์นะคิดดีๆนะให้คิดแล้วนะว่าไหวใช่ไหมกับมินอะ
ไหวครับ
อุ๊ยเขาให้มาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องไหวเปล่าวะ
ไหวก็ลองดูก็ได้ครับ
เฮ้ยทีมทีมหนังสือนี้มันมันกำลังจะดำเนินเรื่องแล้วอ่ะ
มัน
ลองดูก็ได้ค่ะลองคุยกันดู
มันเอาแล้วอะมันปัดแล้วอะ
เออบทใหม่มาว่ะ
อ่ะมันใช่มันก็ใช่
งั้นผม
อุ้ย
เริ่มเขียนบทนำได้เลยใช่ไหมครับ
อุ้ย
ได้ค่ะ
แต่นี่ว่าไม่น่าจะใช่บทนำนะน่าจะเข้าเนื้อเรื่องแล้วอ่ะ
บทนำอภิส่วน
<laughs> น่าจะเข้าเรื่องแล้วนะอันเนี้ย
โอเคครับ
อุ้ยขอบคุณ follow ค่ะขอบคุณเทรดคนดูด้วยค่ะ
งั้นผมขอกอดคุณครั้งแรกได้ไหมอะ
เออเริ่มเรื่องราวได้ดีอุ๊ย